ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ผมนายวินัยเจริญนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชน พอข่าวพลังไทยทีวีนิวและก็ทันข่าว การเมืองทีวีนิวออนไลน์ครับ วันนี้มีข่าวสำคัญนะครับ เรื่องปัญหาที่ดินเขาใหญ่และปากช่อง ซึ่งเป็นเรื้อรังมานานหลายสิบปี ไม่มีคนไหนที่จะแก้ไขได้ เพราะเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ ของการที่จะรื้อฟื้นสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มนายทุนและผู้ที่ได้ครอบครองที่ดิน นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่จะมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มีหลาย ๆ ครั้งที่ มีการฟื้นเรื่อง เกี่ยวกับใช้ สิทธิครอบครองที่ดินเป็นโฉนด และกลุ่มนายทุนต่างๆเนี่ย ก็เข้ามาครอบครอง ในการฟ้านซื้อจากชาวบ้าน หมุนเวียนกันไปการซื้อขายหมุนเวียนให้มีราคาแล้วก็เป็นการพัฒนาจากแหล่งเกษตรกลายเป็นพัฒนาธุรกิจสร้าง สิ่งต่างๆมากมาย วันนี้ผมก็เลยอยากจะถามข่าว การติดตามวันนี้กับนาย ธนดล สุวรรณ ฤทธิ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และประธาน ตรวจสอบที่ดิน ซึ่งวันนี้นำทีมคณะสื่อมวลชนมากมาย เข้าไปลงพื้นที่เขาใหญ่เขตหมู่สี ซึ่งก็มีการลุกล้ำมากมาย และเราก็เห็นถือว่าเป็นการกระทำผิดประเภทหลายประเภทนะครับ จากทำเป็นพื้นที่เกษตรกรรมกว่าเป็นพื้นที่กสปกส่งเสริมชาวเกษตรกรต่างๆ ให้เป็นเกษตรกรรมการปลูกป่าปลูกสิ่งต่างๆ ให้เป็นสิ่งที่ดี แต่การเวลาเปลี่ยนไปหลายสิบปี นะครับ มันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่า ในกรณีนี้บางครั้งนะครับ อาจจะมีการลุกล้ำบุกรุกในการซื้อกว้านซื้อของชาวบ้าน แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจในการสร้าง อาคารเรือนโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ มากมาย กี่ปีกี่ปีก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆ ที่ชาวบ้านร้องเรียนมาก็มีบางส่วน แล้วก็เงียบหายไปณวันนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าเรื่องอย่างนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่ หรือจะเป็นอย่างไร แต่เราก็เข้าใจนะครับว่านายธนดลสุวรรณสิทธิ์เนี่ย เป็นน้องใหม่ แล้วก็เป็นนักต่อสู้ จึงใช้ชื่อฉายาว่ากล้าทำ ซึ่งวันนี้ผมก็เสร็จจากภารกิจในการที่ยศพดลเนี่ยได้พาไปลงจุดที่เป็นกาแฟ แล้วก็เป็นห้องเช่าเป็นรีสอร์ทเป็นสถานที่ ต่างๆ ดูแล้วภาพเห็นเนี่ย ก็เป็นธุรกิจ การเสียเงินค่า ต่างๆ ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยมันเลยกลายเป็นประเภทผิดประเภทไป นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ที่ที่ทำอย่างนี้มี แต่จะถึงหรือไม่ถึงอยู่ที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ เพราะการที่มีเอกสารสปก.เปลี่ยนเป็น โฉนดเอกสารสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องช้านานมานานแล้วหลายสิบปี ซึ่งเราก็มีการร้องเรียนจากคนที่ถูกนายทุนจากผู้อิทธิพลครอบครองของนักการเมือง สิ่งต่างนี้มันเป็นเรื่อง ซ้ำซ้อนกับการที่มีการทับที่นิคม ซึ่งเป็นเรื่องที่หลาย ๆ เรื่องที่ท่านผู้ชมนะครับ เห็นว่าคนที่จะมาต่อสู้ที่จะ สร้างสู่ความถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยหน่อย เพราะบางครั้งเราก็ต้องเจอผู้อิทธิพล ใหญ่ นะครับ ซึ่งหรือว่า ท่านใดนะครับที่เจอปัญหามาเนี่ย ก็คือว่าทำไมที่จะแก้ปัญหานี้ได้ นะครับ ดังนั้นวันนี้ท่านธนดลนะครับ ซึ่งเป็น ทีมงานของ ท่านธรรมนัสพงษ์เผ่า นะครับ ก็เป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานผู้ตรวจสอบที่ดิน พาสื่อเข้าไป ซึ่งผมในนามนายกสมาคมสื่อมวลชนก็รู้นะครับว่า เขตพื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ที่ คนมาครอบครองเนี่ยเป็นระดับเศรษฐีระดับนายทุน ซึ่งบางคนนะครับก็จะรู้เห็นก็คือเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน นะครับ รู้เห็นเป็นใจหน่วยงานต่างๆ รู้เห็นเป็นใจก็ขายทอดกันมานะครับ ถ้าจะเอาผิดก็ต้องเอาเจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยาวนานที่จะมาแก้ฟื้นได้ ในตามลำดับของวันที่ของพื้นที่แผนที่ต่างๆเนี่ย ดังนั้นวันนี้เรามาฟังจาก น้องธนดลซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นผู้กล้าที่จะกล้าชนกับผู้พิพล ที่ครอบครองที่ผิดหรือไม่เป็นที่สปก.ที่การขายซื้อครอบครองมาแล้วทำเป็นโฉนดผิดหรือไม่ นะครับ เราก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะบางอย่างคนที่ลงทุนมาทางสร้างแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นเศรษฐกิจที่ดีเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเสียให้กับท้องถิ่น หรือเป็นเรื่อง พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็อยากจะให้กำลังใจเราก็ฐานะสื่อก็เป็นกลางนะครับ ว่าเรื่องเนี้ยถ้าเป็นการลุกล้ำที่จริงๆนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอจบไอ้ร้านกาแฟตรงเนี้ยที่เป็นรีสอร์ทก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ พักเบรกนิดนึงครับ
ธุรกิจโรงแรมไม่ได้รีสอร์ทไม่ได้
ทำธุรกิจไม่ได้โรงแรมไม่ได้รีสอร์ทไม่ได้
การเกษตรเท่านั้น
ถูกต้อง คือเราเนี่ยสงวนไว้ว่าต้องทำการเกษตรเช่นทำศูนย์เรียนรู้เป็นแปลงผักแล้วก็เป็น ดำเนินการอะไรก็เป็นชุมชนก็ว่ากันไปแล้วก็สถานที่ชุมชนที่ทำได้แต่ไอ้ทำรีสอร์ทเนี่ยแล้วมาเปิดอย่างเงี้ยทำไม่ได้
แล้วอีกหลายๆพื้นที่ที่ต้องมีการทำอย่างนี้ครับหลายๆพื้นที่
แจ้งมาเลยครับ
นะ
แจ้งมาเลย
หลายๆพื้นที่ตรงนี้นะก็คือหมายความว่าที่มีการดำเนินการทำนอกเหนือไปจาก อย่างเช่นว่าตั้งกังหันลมอย่างนี้ทำได้ไหม
คือการตั้งกังหันลมเนี่ย มันก็จะมีระเบียบในการให้เช่าของสปกอยู่
นะฮะ
เราก็ต้องดูว่าทำกังหันลมเนี่ยทำอะไรเช่นทำแล้วเป็นผลิตไฟฟ้าเอาไปช่วยเหลือชาวบ้าน
เพื่อสาธารณะ
ถูกต้องทำได้
แต่ว่าธุรกิจ
ไม่ได้
ทุกรูปแบบ
ไม่ได้ คือจะทำธุรกิจอะไรในที่สปกเนี่ยต้องทำเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลัก
สาธารณะ
ถูกต้อง
และเกษตร
ถูกต้อง
สมมุติอย่างนี้นะครับทำเกษตรในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ สมมุติว่ามีรีสอร์ทแล้วนะครับมีรีสอร์ทแล้วมีต้นทุเรียนมีต้นมังคุดละมุดลำไยมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ไหม
มันก็ต้องดูว่าเข้าเงื่อนไขตามระเบียบของเราไหมระเบียบของเราเนี่ยมีระเบียบหนึ่งในการจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรกับระเบียบในเรื่องของการให้เช่า ต้องดูว่าเรื่องที่สิ่งที่พี่บอกเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขการให้เช่าข้อไหนบ้าง
อยู่ในหลักเกณฑ์
ถูกต้องมันถึงจะทำแต่ไอ้รีสอร์ทแล้วมาทำอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอน100%มาทำเป็นโรงแรมไม่ได้100%เนี่ยแต่เรามีกฎหมายกฎหมายก็คือเป็นวิธีทางปกครองที่เมื่อทำความผิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องแจ้งเขาว่าเนี่ย
คำสั่งการปกครอง
ถูกต้องครับเรามาแจ้งเขาว่าเนี่ยเราลงพื้นที่มานะครับเราได้เห็นว่าคุณใช้ที่ดินของสปกในการมาเก็บเงิน
ผิดวัตถุประสงค์
ผิดวัตถุประสงค์ถูกต้องคุณมีอะไรจะชี้แจงก็ชี้แจงมาภายใน30วัน
อุทธรณ์
แต่เราเห็นตรงนี้มันชัดเจนแต่เราก็ต้องทำตามกฎหมาย
ถูกต้องครับ
พอชี้แจงมาแล้วเราทำได้ก็เป็นอำนาจปฏิรูปที่ดินในการใช้ดุลพินิจว่าตรงนี้โอ้โหมันไม่ใช่แล้วก็ต้องเรียกผู้ที่ได้การจัดสรรที่ดินมาแล้วก็เพิกถอนพอเพิกถอนสิทธิ์แล้วเนี่ยให้รื้อไม่รื้อดำเนินคดี
อันนี้เกี่ยวกับพรบควบคุมอาคารด้วย
เรื่องการจัดสรรของสปกไปแต่วันนี้มาเนี่ยไม่เจอนางกุหลาบ เจอพี่เหรอเนี่ย เจอพี่เหรอเนี่ย ตอนนั้นน่ะเจ้าของชื่ออะไรอยู่ไหนอ่ะถึงไหนแล้ว โทรไม่รับแล้วเจ้าของชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ เป็น
ที่เกิดมาเนี่ย
พี่บอกมาเลยเนี่ยเขาดูกันทั้งประเทศเนี่ยตอนเนี้ยเจ้าของชื่ออะไรเนี่ย
ปีกว่าๆน่าจะรู้จัก
เอาให้มันชัดๆเลยพี่
ขึ้นมาปีกว่ามันน่าจะรู้จักที่เจ้าของ
เอาพี่กล้าเก็บเงินเนี่ยในที่ดินสปกเนี่ยพี่ก็ต้องกล้าพูดว่าใครเป็นเจ้าของถูกไหม พี่มารับแทนเขาเนี่ยพี่มาออกหน้ารับแทนก็เอาให้มันชัดๆไปดิว่าอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งมันก็ไม่จบสักทีหนึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องสืบทางลับอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เจ้าของ เจ้าของอยู่ที่โคราชหรือที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพแล้วไปมายังไงฮะหรือไม่ได้เข้ามาเลย แล้วใครดูแลงาน
เพราะว่าผมให้มา
ถ่ายรูปได้ไหม
ภายในได้
ต้องมาเช่าเนาะ
ซื้อกาแฟซื้อกาแฟแก้ว
กดอันนี้สองครั้งกดปุ่ม power
นี่เป็น
ก็วันนี้นะครับเรามาตรวจสอบพบว่ามีการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ตามกฎหมายสปกนะครับขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะมีการออกหนังสือแจ้งเตือนนะครับให้ปฏิบัติการให้ถูกต้องตามระเบียบของสปกนะครับหากเตือนแล้วไม่ปฏิบัติตามภายในห่วงเวลาที่กำหนดไว้เราก็จะมีคำสั่งให้สิ้นสิทธิ์นะครับก็คือยึดคืนที่ดินนะครับเมื่อมีการยึดคืนที่ดินแล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย หนังสือแจ้งเตือนจะกำหนดให้ปฏิบัติได้ถูกต้องภายใน30วันครับ
ผมมีตำรวจปปปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบมีตำรวจปตสตำรวจป่าไม้มี DSI ที่เป็นกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเท่านั้นไม่พอนะฮะเรามีตำรวจไซเบอร์มีตำรวจตมแล้วก็มีปปงด้วยที่เข้ามาเป็นคณะทำงานของเราถามว่าทำไมเราต้องมีตำรวจไซเบอร์เราจะได้สืบนะครับว่าเป็นใครตมเนี่ยแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าวไหม แล้วก็ปปงมาดูว่าเป็นข้าราชการที่ใช้อำนาจตัวเองเข้ามาในที่ดินของสปกทุกอย่างเรามีทีมงานเราครบถ้วนหมดครับ